ส่องความเคลื่อนไหว ดวงดาวจารุจินดา หลังรู้ข่าว สมรักคำสิงห์ออกมาแฉปมเหตุ เบส รากวานี เลิกกับ ตงตงกฤษกร หลังถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์สำหรับคู่ของ เบส รักวานี และ ตงตงกฤษกร เนื่องจากฝ่ายหญิง unfollow ฝ่ายชายไปแล้ว แถมลบรูปคู่เกลี้ยงในโลโก้ช่อง YouTube และ Facebook คำซิ่ง Family Channel ก็ตัดหนุ่มตงตงออกไปแถมช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน จนล่าสุดสาวเบสก็ประกาศสถานะหัวใจโสด และต่อมาก็เป็นที่ฮือฮาอีกครั้ง เมื่อทางด้าน สมรักคำสิงห์ได้ออกมาแฉหนุ่มตงตงเผยว่า ตงตงอยู่บ้านเบส2 ปีไม่เคยออกค่าน้ำค่าไฟข้าวของเครื่องใช้กินข้าวแต่ละครั้งมีแต่เบสจ่าย ไม่มีความเกรงใจไม่สปอร์ตไม่มีความเป็นลูกผู้ชายคบกัน3 วันดี4 วันไข้ พ่อปลอบทั้งคู่ไม่อยากให้เลิกกัน บางวันเห็นทะเลาะกันง้างมือจะตบลูกสาว ตอนเล่นละครดังก็เปลี่ยนไปบอกว่าโดนช่องบีบไม่ให้ลงรูปคู่พยายามตัดเบสออกเบสโดนแฟนคลับด่า ตงตงไม่เคยออกมาปกป้องเบสพยายามอดทนถึงที่สุดล่าสุดสงกรานต์เบสอยู่ขอนแก่นตงตงไปมหาสารคาม ห่างกันนิดเดียวไม่มาหาติดต่อไม่ได้มีคนถ่ายมาให้อยู่กับผู้หญิง เรื่องนอกใจซ้ำซากมีมานานแล้วมีผู้หญิงถ่ายรูปว่านอนกับตงตงไปโชว์เพื่อน แล้วมีคนส่งต่อมาให้เบสเรื่องรถเอาผาดที่ออกมามีแต่ตงตงใช้ตี 4 ถึง 5รถอยู่รีสอร์ท สอบสวนคนขับรถรับสารภาพมีผู้หญิงแต่ไม่รู้ทำอะไรเพราะคนขับนอนรอในรถ ตงตงบอกว่าไปปาร์ตี้กับเพื่อนนักแสดงช่องวันพ่อสมรักเตือนว่าผู้ชายต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องค่าใช้จ่ายต่อให้ฝ่ายหญิงจะมีมากกว่าก็ตาม และอย่าไปเถียงอย่าไปทะเลาะกับพ่อแม่ผู้หญิงถือเป็นบทเรียนชีวิตทุกคนแฮปปี้ที่เลิกกัน ลูกเราหมดเคราะห์หมดโศกหมดเวรหมดกรรมซึ่งหลังจากที่มีข่าวพ่อสมรักออกมาแฉหนุ่มตรงๆถึงสิ่งที่ทำกับลูกสาวตัวเองทางด้านดวงดาว จารุจินดานักแสดงรุ่นใหญ่ก็มีการเคลื่อนไหวโดยสาวเบสก็ได้ออกมาอัพสตอรี่ไอจีระบุว่า ขอบคุณมากๆค่ะป้าดาวป้าบุญธรรมของหนูแล้วสงกรานต์ที่ผ่านมาป้าดาวคือคนแรกที่โทรหาหนู ขอบคุณมากๆนะคะที่อยู่ข้างๆหนูขอบคุณค่ะป้าดาว และต่อมาสาวเบสยังได้โพสต์สตอรี่ไอจีอีกครั้งเป็นภาพที่วิดีโอคอลกับดวงดาวระบุว่า แล้วก็เป็นคนแรกที่โทรมาวันนี้